สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับตัวผมเองก็มีข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนจะมีข่าวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเราไปชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้ออกมายอมรับเลยว่าเขาได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับลูกตั้งเตะไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ทีมก็ยังเสียประตูเช่นเดิม โดยในเกมที่ผ่านมาครับที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดรัง King Power Stadium แพ้ให้กับทางด้านเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อสองและหนึ่งในประตูที่เสียนั้นมาจากลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเตะมุมครั้งเดียวของเอเวอร์ตันนะครับ จากเหตุการณ์นั้นครับโรเจอร์ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเขาเองเนี่ยได้แก้ปัญหาสำหรับลูกตั้งเตะแล้วนะครับโดยการจัดทัพในแบ็กไลน์เป็นสามเซนเตอร์แบ็กนะครับโดยใช้เดนิเอลอาร์มาตี้ลงเล่นด้วยกับจอห์นนี่อีแวนแล้วก็ทางด้านของเวดดี้โฟฟาน่าครับแต่ทีมก็ยังเสียประตูเช่นเดิมโดยก็มองว่านะครับการที่มีเซนเตอร์แบ็กสามคนอาจจะช่วยในการป้องกันลูกตั้งเตะมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมนั้นเลสเตอร์ซิตี้เสียคอร์เนอร์เพียงแค่ครั้งเดียวและจากครั้งเดียวในเกมนั้นทำให้ทีมของเขาเสียประตูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทำให้โรเจอร์เองจะต้องแก้ไขปัญหาลูกตั้งเตะในฤดูกาลหน้าให้ได้ครับโดยทีมของเขาครับเสียประตูจากลูกตั้งเตะทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสอง ครั้งในฤดูกาลนี้และการเสียในศึกพรีเมียร์ลีกไปถึง สิบแปด ครั้งนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในดิวิชั่นหรือว่าพรีเมียร์ลีกนี่ครับซึ่งจากสิ่งนี้เองครับโรเจอร์จะต้องหานักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์โดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่มีความสูงใหญ่เพื่อมาเล่นลูกกลางอากาศและแก้ปัญหาการเสียประตูจากลูกตั้งเตะในฤดูกาลหน้าครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวแรกนะครับสำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่ได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับการที่ทีมเสียประตูจากลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับในฤดูกาลนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันอีกเช่นเคยครับ โดยเหตุผลที่เคนนันดิวเบอรี่ฮอลครับได้ลงไปเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายก่อนทางด้านแทนลุคโทมัสนะครับโดยโรเจอร์ครับได้ให้เหตุผลว่า ดิวเบอรี่ฮอลครับมีความสามารถในการเล่นเกมรุกมากกว่าทางด้านลุคโทมัสครับทำให้โรเจอร์เองเลือกที่จะส่งเคนนันดิวเบอรี่ฮอลลงเล่นในตำแหน่งนี้ แต่ที่อย่างไรครับดิวเบอรี่ฮอลเองก็สามารถเล่นได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเพราะว่าทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ต้องการที่จะเปลี่ยนเกมรุกมากขึ้นโดยการถอดทางด้านไอโยเซ่เปเรสออกและส่งฮาวิบาลลงมาทำให้ทางด้านของเคนนันดิวเบอรี่ฮอลครับได้กลับเข้าไปด้านในซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดของเขาอีกครั้งหนึ่งโดยโยกทางด้านของฮาวิบาลลงมาเล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายแทนเจ้าตัวในช่วงครึ่งเวลาหลังครับจากเหตุการณ์นี้ครับจานที่โรเจอร์เลือกส่งทางด้านของเคนนันดิวเบอรี่ฮอลก็เกิดคำถามจากหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลว่าทำไมโรเจอร์ไม่เลือกส่งลุคโทมัสทั้งที่ลุคโทมัสเป็นแบ็กซ้ายอาชีพนะครับโดยโรเจอร์ได้มองไปที่เกมรุกและก็สร้างสรรค์เกมมากกว่าทางด้านของลุคโทมัสโดยลุคโทมัสเองครับแม้ว่าจะมีการเล่นแบ็กซ้ายได้เป็นธรรมชาติแต่เจ้าตัวเองครับก็ถนัดเพียงแค่เกมรับเท่านั้น โดยในเกมรุกครับทางด้านของลูกทอมัสไม่สามารถตอบโจทย์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ทำให้ร็อดเจอร์เองลองที่จะใช้ทางด้านของเคนันดิวบิฮอลดูแต่ถึงอย่างไรครับจากการลองเคนันดิวบิฮอลก็พิสูจน์ได้แล้วว่าตัวเขาเองก็ไม่เหมาะที่จะเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายด้วยการเปลี่ยนเข้ามาเล่นด้านในในช่วงครึ่งเวลาหลังครับอ่ะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเคนันดิวบิฮอลได้โยกไปเล่นในตำแหน่งฝั่งซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งของเจ้าตัวที่ไม่ถนัดนะครับในช่วงวันที่แพ้เอเวอร์ตัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับ โดยจากเกมล่าสุดครับที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดรังแพ้กับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อสองครับได้มีการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะจิ้งจอกนะครับโดยในเกมนั้นครับทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่ได้ส่งชื่อเจมส์จัสตินเจมส์แมดิสันแล้วก็ริคาโดเปร่าลงสนามและก็ทำให้มีการอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดมาให้กับพวกเราได้รับชมกันนะครับเริ่มกันที่เจมส์จัสตินครับเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ในแมตช์ที่พบกับแอสโรมาในช่วงต้นเกมนะครับแต่ถึงอย่างไรครับทางด้านเจมส์จัสตินก็มีการปฐมพยาบาลและเล่นต่อไปจนครบ เก้าสิบ นาทีครับจากผลสแกนล่าสุดนะครับทำให้โรเจอร์เองครับเลือกพิจารณาไม่ส่งทางด้านเจมส์จัสตินมีชื่อในแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันและคาดกันว่าครับเจ้าตัวอาจจะพักยาวจนจบฤดูกาลเลยก็เป็นได้ครับเนื่องจากว่าเจมส์จัสตินเองครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่และมีอาการเคลื่อนของตัวหัวไหล่นะครับทำให้โรเจอร์ไม่อยากจะเสี่ยงนักเตะรายนี้ก็มีการคาดกันนะครับว่าจัสตินเองครับอาจจะไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วในแมตช์ที่เหลือของฤดูกาลครับไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือริคาโดเปร่าครับ จากการรายงานล่าสุดของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับคาดกันว่าริคาโดเปร่าจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ครับทำให้เจ้าตัวเองก็อาจจะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในแมตช์ที่เหลือของฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันกับทางด้านของเจมส์จัสติน ส่วนทางด้านเจมส์แมดิสันครับที่ไม่มีชื่อในแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันครับทางด้านโรเจอร์เองก็ได้อัปเดตล่าสุดนะครับว่าแมดิสันเองครับอาจจะกลับมาพร้อมในแมตช์ที่จะลงเล่นในคืนค่ำคืนวันพุธกับทางด้านนอริชซิตี้ครับโดยแมดิสันเองครับในแมตช์ล่าสุดไม่ผ่านการทดสอบความฟิตนะครับทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่เสี่ยงที่จะใช้นักเตะรายนี้ลงเล่นกับเอเวอร์ตันครับอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดนะครับจากการที่พวกเขาไม่มีชื่อในแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันครับส่วนนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้สองรายทั้งแรมเมอร์ทานและก็วิลเฟรดเอดิดีครับก็จะต้องพักรักษาตัวไปจนจบฤดูกาลนะครับอ่ะก็ต้องมารอดูกันว่า pre-season นักเตะของเราจะกลับมา full team อีกครั้งหรือไม่ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะบ้างครับ จากกระแสล่าสุดนะครับจากการที่ยูริตีเลมันครับมีการคาดกันว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับก็มีการบอกใบ้จากทางด้านอาร์เซนอลครับว่าทีมของเขาเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมครับ โดยจากสถานการณ์ล่าสุดของยูริตีเลมันครับที่ยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ซิตี้ครับทำให้ทีมจิ้งจอกครับต้องการที่จะขายนักเตะรายนี้ออกไปในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากว่าพวกเขาไม่ต้องการเสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับโดยมีการคาดการณ์กันว่าครับมีหลายสโมสรให้ความสนใจจากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีสามสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและก็ลาลิก้าสเปนสนใจนักเตะรายนี้ครับโดยเฉพาะอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดครับ แล้วก็มีการคาดกันว่ายูริตีเลมันก็จะเก็บข้าวของออกจากเลสเตอร์ซิตี้ครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวก็ต้องการความสำเร็จในอาชีพการค้าแข่งครับ จากการที่อาร์เซนอลให้ความสนใจนักเตะรายนี้ครับและก็มีโอกาสที่จะได้ยูริตีเลมันมากขึ้นเพราะว่าทีมของเขาเองครับตอนนี้กำลังที่จะจบด้วยอันดับที่สี่หรือว่าการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับนั่นก็ทำให้เป็น key man หรือว่าเป็น โอกาสสำหรับการคว้าตีเลมันในช่วงซัมเมอร์นี้หากทีมของเขาเองสามารถไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันครับอาร์เซนอลรั้งอันดับที่สี่ของตารางมีแต้มนำหน้าทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ห้าเพื่อนร่วมลีกอยู่ถึงสี่คะแนนและโปรแกรมการแข่งขันเหลืออีกเพียงแค่สามนัดเท่านั้นนั่นทำให้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับมีโอกาสที่จะจบในอันดับ top four เป็นอย่างมากครับนั่นทำให้จะเป็นการโน้มน้าวจิตใจของทางด้านยูริตีเลมันให้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ครับและก็มีการคาดการณ์กันครับว่าราคาค่าตัวของยูริตีเลมันจะอยู่ราวๆประมาณเกือบสี่สิบล้านปอนด์หากทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องการนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมจริงๆครับอ่ะนี่ก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญของทางด้านอาร์เซนอลนะครับเนื่องจากว่าทีมของเขาเองกำลังจะกลับไปโลดแล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดในช่วงสามแมตช์สุดท้ายครับ ก็ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับหลังจากมีกระแสว่าอาร์เซนอลสนใจนักเตะอย่างยูริตีเลมันเป็นพิเศษครับก็มีการออกมาพูดถึงยูริตีเลมันของทางด้านแฟนบอลอาร์เซนอลนะฮะ โดยจากการที่ยูริตีเลมันครับมีโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าเจ้าตัวยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ซิตี้ครับและมีการคาดกันว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้ายูริตีเลมันไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างมากครับจากการจะย้ายทีมของยูริตีเลมันไปร่วมทีมปืนใหญ่ที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับก็มีแฟนอาร์เซนอลครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่ยูริตีเลมันจะมาร่วมทีมครับโดยแฟนบอลส่วนใหญ่ครับก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าการได้ยูริตีเลมันเองเนี่ยเป็นการเสริมกำลังที่ตอบโจทย์สำหรับมิเกลอาร์เตต้าครับเนื่องจากว่ายูริตีเลมันเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงและอายุยังน้อยมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปของทางด้านอาร์เซนอลได้ครับรวมถึงนักเตะรายนี้ครับเพิ่งสร้างผลงานได้ประทับใจทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวครับเป็นคนกระหน่ำประตูชัยในศึก เอฟ เอ ครับเหนือทีมคู่ปรับอย่างเชลซีในรอบชิงชนะเลิศและพาทีมคว้าแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นการออกมาแสดงปฏิกิริยาของแฟนบอลอาร์เซนอลต่อการที่ยูริตีเลมันจะย้ายไปค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ครับอ่ะก็ต้องรอติดตามสำหรับมหากาพย์ยูรินะครับว่าจะจบลงที่สโมสรใดเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าตัวครับยังไม่จรดปากกาเซ็นสัญญาต่อกับเลสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับ มีการรายงานล่าสุดนะครับว่าทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราได้ความสนใจเกลสันเบรเมอร์นะครับ เซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์ของสโมสรโตริโนในศึกเกาโชเซราอิตาลีครับ โดยนักเตะรายนี้ครับได้เก็บข้าวของมาจากถิ่นบราซิลนะครับจากสโมสรแอตเลติโกมิเนโรในช่วงปี สองพันสิบแปด ครับและลงเล่นให้กับโตริโนไปถึง หนึ่งร้อย กว่าเกมนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆครับโดยเกสันเบเมอร์ครับมีความสูงทั้งหมด หกฟุตสอง นิ้วครับซึ่งเป็นการตอบโจทย์สำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่ต้องการ refresh ทีมในช่วงซัมเมอร์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเนื่องจากว่าเกลสันเบเมอร์อาจจะมาช่วยในการเล่นลูกตั้งเตะมากขึ้นนะครับแต่ถึงอย่างไรครับแม้เกลสันเบเมอร์จะ เป็นที่ต้องการของทีมจิ้งจอกสยามครับแต่เจ้าตัวก็ได้รับความสนใจจากทั้งอินเตอร์มิลานยูเวนตุสรวมไปถึงเชลซีในลีกพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับซึ่งทีมเหล่านั้นครับมีโอกาสการันตีการไปลงเล่นในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปฤดูกาลหน้าครับแต่เลสเตอร์ซิตี้ไม่มีโอกาสตรงนั้นแต่ถึงอย่างไรครับเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็มีการคาดกันว่านะครับเขาเองจะเสนอนักเตะที่เขามีให้กับโตริโนพิจารณาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเกลสันเบเมอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยนักเตะรายนั้นก็คือเดนิส ปราสที่ค้าแข้งอยู่กับโตริโนในช่วงฤดูกาลนี้ครับโดยเดนิส ปราสครับได้ย้ายมาร่วมทีมโตริโนในสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเจ้าตัวลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดซัดไป สอง ประตูและก็สอง แอสซิสต์ช่วยโตริโนในฤดูกาลนี้ครับและมีการคาดกันว่าโตริโนก็อยากได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์แต่ก็ไม่มีค่าตัวให้กับทางด้านสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยค่าตัวของทางด้านเดนิส ปราสคาดกันว่าเลสเตอร์ซิตี้ต้องการอยู่ที่ สิบสาม ล้านปอนด์แต่ถ้าหากทางด้านโตริโนไม่สามารถจ่ายได้ครับก็มีการคาดกันว่าจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างเกลสันเบเมอร์และก็เดนิส ปราสในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหากโตริโนต้องการเดนิส ปราสไปร่วมทีมนะครับอันนี้ก็เป็นการสนใจนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเรานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมขุมกำลังในแนวรับที่อาจจะตอบโจทย์เบรนแดน ร็อดเจอร์ ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ครับ เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับหลังจากที่มีข่าวการซื้อขายนักเตะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นการออกมากล่าวเกี่ยวกับเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับโดยร็อดเจอร์เองครับได้ออกมาย้ำนะครับเกี่ยวกับการที่เขาเองจะ refresh ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ โดยจากฤดูกาลล่าสุดครับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ตกไปอยู่ที่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแล้วซึ่งถือว่าเป็นอันดับท่อนล่างของครึ่งตารางคะแนนนะครับแม้ว่าทีมของเขาเองครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันตามหลังทีมอื่นอยู่สองแมตช์แต่ถ้าหากทีมเขาไม่สามารถคว้าชัยชนะในแมตช์ที่เหลือได้ก็อาจจะทำให้ทีมของเขาจบที่อันดับต่ำกว่า สิบสี่ ก็เป็นได้ครับแต่ถ้าหากทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์สามารถคว้าชัยชนะเหนือนอริชซิตี้ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ได้ทีมของเขาเองก็จะกลับไปอยู่ในอันดับตัวเลขอันดับที่สิบอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมยังพอมีโอกาสที่จะกลับไปได้ครับแต่ถ้าหากดูจากฤดูกาลนี้แล้วครับทีมของเขาเสียประตูจากลูกตั้งเตะแล้วก็เกมการเล่นที่ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์มากมายเท่าไหร่ครับก็เลยทำให้โรเจอร์ออกมาเน้นย้ำเกี่ยวกับการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการ refresh ทีมไปสู้กับทีมอื่นๆในช่วงฤดูกาลหน้าครับโดยโรเจอร์เองครับก็ได้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมโดยเขาได้กล่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาจะมีการเพิ่มนักเตะเข้ามาใหม่ ห้าถึงหก รายเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้แก่ทีมของเขาครับอ่ะก็ต้องรอดูกันว่าจากการพูดของเบรนแดน ร็อดเจอร์จะช่วยกระตุ้น บอร์ดบริหารให้นำนักเตะที่เขาต้องการเข้ามาร่วมทีมได้หรือไม่ อย่างที่โรเจอร์ได้เปรยไปก่อนหน้านี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับหลังจากการออกมากล่าวของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับทางด้านของเอียนไรท์และก็อารันเชียเรอร์ครับอดีตนักเตะชื่อดังก็ได้ออกมากล่าวสนับสนุนความคิดของทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ในการคว้านักเตะรายใหม่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ จากการที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับต้องการ refresh ทีมในช่วงซัมเมอร์และจะมีการคว้านักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีม ห้าถึงหก รายก็มีการออกมาสนับสนุนความคิดเห็นของทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์จากทั้งเอียนไรท์และก็อารันเชียเรอร์ครับโดยท่านเอียนไรท์เองครับก็ได้ออกมากล่าวว่าทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์มีปัญหานักเตะได้รับบาดเจ็บในช่วงฤดูกาลนี้และนักเตะหลายรายไม่สามารถงัดฟอร์มการเล่นได้รวมไปถึงความกระตือรือร้นและความกระหายที่จะลงเล่นครับเขาจึงมองว่าการเสริมทัพของโรเจอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะครับส่วนทางด้านอารันเชียเรอร์ครับก็ได้ออกมากล่าวเช่นกันนะครับว่าโรเจอร์ควรจะเสริมทัพนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมเนื่องจากว่านักเตะที่มีอยู่ในทีมอาจจะไม่เพียงพอในการลงเล่นฤดูกาลหน้าครับทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะรวมไปถึงฟอร์มของนักเตะบางรายที่อาจจะทำให้โรเจอร์พิจารณาปล่อยนักเตะรายเหล่านั้นออกไปนะครับจากเหตุการณ์นี้ครับอาจจะทำให้โรเจอร์เองจะต้องเร่งการซื้อขายนักเตะให้เกิดขึ้นเร็วในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในฤดูกาลหน้าครับอ่ะนี่ก็เป็นการออกมาสนับสนุนความคิดของทางด้านเบรเจอร์ของทั้งเอียนไรท์อดีตนักเตะปืนใหญ่อาร์เซนอลและก็อารันเชียเรอร์อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับมาที่ข่าวเกี่ยวกับทีมฟุตบอลหญิงเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับโดยข่าวล่าสุดนะครับทีมเลสเตอร์ซิตี้วูแมนครับหรือว่าทีมจิ้งจอกสาวนะครับจะลงเล่นในแมตช์สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้โดยจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโดยสถานการณ์ปัจจุบันของทีมจิ้งจอกสาวในศึกฟุตบอลวูแมนซูเปอร์ลีกนะครับหรือว่าลีกสูงสุดในพรีเมียร์ลีกของฟุตบอลหญิง จะรอดตกชั้นอย่างแน่นอนแล้วนะครับแม้ว่าจะเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกหนึ่งแมตช์โดยทีมเลสเตอร์ซิตี้หญิงครับได้เข้าขึ้นมาสู่ฟุตบอล วูแมนซูเปอร์ลีกหรือว่าลีกสูงสุดในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับและทำผลงานได้ดีนะครับจนทีมนี้ไม่ต้องดิ้นรนในการตกชั้นแล้วนะครับเนื่องจากว่าทีมอีกหนึ่งทีมอย่างเบอร์มิงแฮมก็ได้พลาดท่าพ่ายไปทำให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้หญิงไม่ต้อง ลุ้นจนถึงแมตช์สุดท้ายครับก็จะทำให้ในฤดูกาลหน้าครับทีมจิ้งจอกสาวจะยังอยู่ในศึก วูแมนซูเปอร์ลีกหรือว่าฟุตบอลลีกสูงสุดของผู้หญิงในลีกอังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะยังโลดแล่นในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งในศึกฟุตบอลชายและก็ฟุตบอลหญิงนะครับก็ถือว่าเป็นการมีทีมให้เชียร์ทั้งสองทีมในศึกลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับอ่ะก็ต้องรอติดตามฟอร์มสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับว่าจิ้งจอกสาวของเราจะปิดฤดูกาลได้สวยงามหรือไม่ครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมในเมืองเลสเตอร์นะครับที่ส่งเข้าแข่งขันในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศนะครับและก็เป็นการทำทีมภายใต้คุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งเป็นเจ้าของของทีมเลสเตอร์ซิตี้คนไทยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ